ขออนุญาตชนแก้วกับเพื่อนพี่น้องทุกท่านครับแด่มิตรภาพครับ ฉันเดินทางมาไกลจากจุดหนึ่งด้วยความฝันที่พัดพามา ด้วยวันเวลาที่คอยนำทางให้ตัวฉันพบเจอสิ่งใหม่ ครั้งหนึ่งเคยมีมีเพื่อนอยู่มากมายและคนทั้งหลายรอบกายข้างเคียง มีความทรงจำนะที่ได้กลายเป็นเพียงช่วงชีวิตในช่วงวัยหนึ่ง ฉันเคยได้ยินคนหนึ่งบอกไว้ว่าในทุกทุกการเติบโต คนที่เคยมีมีเพื่อนอยู่มากโขจะเริ่มล้นหายไปทีละคน ไม่มีใครใด ที่อยู่กับเราได้เสมอทุกช่วงเวลา วันหนึ่งทุกคนต่างออกตามหาความหมายของตัวเขาเอง อาจด้วยความฝัน พัดพาไปหรือด้วยถนนหนทางต่างกัน ในบางครั้งต้องแยกทางเพื่อไปพบเจอเรื่องราวใหม่ ด้วยความห่างไกลเลยทำให้หลายครั้งเราต่างหลงและลืมกันไป ด้วยความที่เจอกับสิ่งใหม่อีกหลายทำให้บ่อยครั้งหลงลืมสิ่งเก่า เรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยกันพอยิ่งนานวันยิ่งสั้นลงไป จากสถานที่เดิมที่เคยมีความหมายมันก็กลับกลายเป็นเพียงที่หนึ่ง อย่างที่คน เขาพูดกัน ว่าในทุกทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราจะเคยรักเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน พ่อผมบอกกับผมเอาไว้นะ ว่าแต่ก่อนแกมีเพื่อนฝูงอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่พอวันหนึ่งที่แก่ตัวลงแก่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนเพื่อนบางคนที่กว่าจะได้พบกันก็ต้องรอถึงงานขาวดำของเพื่อนอีกสักคนหนึ่งนะ จนสุดท้ายเหลือแค่ คนรอบข้างไม่กี่คนจนไปถึงเหลือแค่ครอบครัวจนสุดท้ายเหลือแค่ตัวของเขาเองนะ ผมชอบประโยคนึงที่พี่ชายคนหนึ่งเคยบอกกับผมเอาไว้นะ เราจงมีชีวิต ให้สนุกกับช่วงวัยของเรานะเรามีสิบแปดปีแค่ครั้งเดียวครับ เรามียี่สิบปีแค่ครั้งเดียวทุกคนมียี่สิบห้าปีครั้งเดียวทุกคนมีสามสิบปีครั้งเดียว ผู้ใหญ่ที่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว ไม่ได้มามีความสุขกับตุ๊กตาตัวเล็กๆเหมือนช่วงเวลา สิบหก สิบเจ็ด ปีเหมือนเด็กอีกครั้งครับ คนที่อายุ แปดสิบ เก้าสิบ ปีแล้วพวกเขาไม่มามีความสุขกับลูกโป่งเหมือนเด็กอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีอีกครั้งครับขอให้มีความสุขตามช่วงวัยของตัวเองอยู่ดีๆนะ เขาเคยบอกกับผมว่าร้านเหล้าร้านหนึ่งที่เขาเคยเข้าไปกับเพื่อนเมื่อสิบกว่าปีก่อนด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครงมีความสุขโคตรสนุกโคตรสนานเลยนะครับ แต่แล้วเพราะว่าคำว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าสายลมได้พัดพาทั้งตัวเขาเองและเพื่อนของเขาให้ต้องห่างไกลกันไปตามทิศทางตามวิถีของตัวเองเพื่อความอยู่รอด สิบกว่าปีผ่านไปพี่ชายคนที่เล่าเรื่องให้ผมฟังได้เดินทางกลับมายังร้านเหล้าแห่งเดิมดื่มเหล้ายี่ห้อเดิมดื่มเบียร์ยี่ห้อเดิมเปิดเพลงเดิมๆร้านตั้งอยู่ที่เดิมบรรยากาศเดิมๆแต่ไม่มีความสุขเหมือนเดิม เราเรียกสิ่งนี้ว่าผู้คนครับไม่ใช่สถานที่ คนบางคนถูกคำว่าสงบเข้าไปแทรกแซงคำว่าสนุกโดยที่เราเผลอไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะ และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากบอกเพื่อนทุกคนในชีวิตของเรานะครับ เราไม่ได้อยากห่างไกลกับใครเลยแค่บางครั้งคำว่าเพื่อความอยู่รอดแค่บางครั้งคำว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า มันทำให้เราและเพื่อนต้องห่างไกลกันอยู่บ่อยครั้งถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนกลับมาพบเจอกันอีกขอให้นำเรื่องราวเก่าๆหรือการเดินทางใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟัง แต่ถ้าเพื่อนไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลย ก็ขอให้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจของเราและเก็บไว้ที่เดิมๆเผื่อวันใดวันหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งเดินผ่านที่เก่าๆจะได้รู้ว่าช่วงวัยของเราโคตรสนุกสนานเลยครับขออนุญาตชนแก้วกับทุกท่านครับ อย่างที่คน เขาพูดกัน ว่าในทุกทุกการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราเคยรักเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ให้ช่วงวัยหนึ่งเราสุขใจเพียงไหนพอผ่านอีกวัยเราต้องแยกทาง เพื่อเดินไปตามเส้นทางความฝันที่ต่างกันไปของใครของมัน ให้ความทรงจำมันเป็นเพียงความหลังที่ตอกย้ำว่าเราเคยเจอ เราเคยร่วมทาง เราเคยได้เดินด้วยกันมาในช่วงวัยหนึ่ง และสุดท้ายถ้ามีวันใดเราได้เวียนมาพบกันอีกที ก็แค่หวัง ว่าเพื่อนจะมีเรื่องราวดีๆเล่าให้ฉันฟัง หรือหากไม่พบ ไม่เจออีกครั้งงั้นเก็บกันไว้ในใจยังเคย เก็บความทรงจำเอาไว้ที่แห่งเดิมเพื่อผ่านมาเจอจะคิดถึงกัน พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของคนทุกคน ขอเสียงปรบมือดังให้ทุกคนเองเลยนะครับแยกย้ายกันไปตามวิถีของตัวเองนะครับ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิถีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิถีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิถีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิถี ของคนทุกคน เปลี่ยนผันไปตามวิถีครับ